ก็อรุณสวัสดีทุกคนนะคะ วันศุกร์ที่แสนสดใส วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา เรานะคะก็จะมาชวน เอ้ย ก็คือ เรานะคะก็จะให้ทุกคน เอ้ย เราเนี่ยก็จะมาสอนทำรูปหลังที่เราแชทคุยกันกับใครเนี่ย ก็มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะคะกดไปคำว่าตั้งค่าค่ะ พอทุกคนกดคำว่าตั้งค่าเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือวิธีเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดคำว่าแชทนะคะ มันจะมีคำว่าแชท แล้วให้ทุกคนนะคะ กดคำว่า wallpaper แล้วมันเนี่ยก็จะมีรูปที่ทางไลน์นะคะเขาเอามาให้เราแล้วเนาะ แต่หลายๆคนอยากใช้รูปของตัวเองล่ะทำยังไง ก็คือให้ทุกคนกดไปคำว่ารูปของคุณ พอกดไปแล้วนะคะ มันเนี่ยก็จะมีรูปของเราเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากได้รูปแบบรูปชินนามอนโรลอะไรประมาณนี้นะคะ รูปอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากได้เนี่ยมาใส่ได้เลยค่ะ อ่ะ อย่างเช่นเรานะคะ จะเอารูปนี้มาใส่ เราก็ต้องเท่านี้ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ และนี่นะคะ แต่ถ้าทุกคนอยากบอกว่า เอ๊ะ ทำไมรูปของเราอ่ะ บางรูปมันก็ไม่มี ให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องประหลาดใจหรือแปลกใจเลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปตรงคำว่าตั้งค่า แล้วมันเนี่ยจะมีบอกว่า แล้วมันก็จะมีตัวเลือกนะคะ ก็คือเปลี่ยนการตั้งค่า ยกเลิก แล้วก็เลือกรูปนะคะ แล้วก็วิดีโอนะ แต่ว่าให้ทุกคนนะคะ กดไปคำว่าเลือกรูปกับวิดีโอนะคะ แล้วมันเนี่ยก็จะมีที่ทุกคนนะคะตั้งค่าไว้เลยเนาะ นี่นะคะ ก็แบบ อ่ะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงแบบนี้เนาะ ก็ให้ทุกคนกดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ แล้วมันเนี่ยก็จะมีรูปที่เราเอามาแชร์เอาไว้นะคะ เต็มเลยเนาะ แต่ว่าเราจะใช้รูปนี้นะคะ นี่กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นหน้านี้เนี่ยให้ทุกคนกดคำว่านำไปใช้นะคะ พอทุกคนเนี่ยกดคำว่านำไปใช้เนี่ย แล้วทุกคนยังได้หน้าแบบนี้อยู่นะคะ ที่เราใช้เนี่ย ให้ทุกคนนะคะ ไปนี่อีกทีนะคะ ไปแชทอื่นนะ แล้วมันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนก็จะได้แบบอันสวยๆเลิศๆมาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน ทุกคนเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ สำหรับคลิป